สวัสดีครับ Front Line กับผมนิติธรสุรบัณฑิตพร้อมนวัตกรรมเพื่อโลกยุคใหม่ด้วยฝี วัย สิบเจ็ด ปีธีรพัฒน์ประสมทรัพย์วัย สิบแปด ปี ยุทธนาชัยสงฆ์วัย สิบเก้า ปี และวีรชัยแสนอุบลวัย สิบแปด ปีกับเวอร์จินสกลนครครับ กว่าหนึ่งสัปดาห์ที่สิ่งประดิษฐ์ฝีมือพวกเขาเดินทางจากสิงคโปร์สู่ประเทศไทย มันเสร็จสิ้นภารกิจแข่งขันรถประหยัดพลังงานต้นแบบเชลอีโคมาราธอนเอเชีย สองพันสิบเจ็ด เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และกลับสู่มาตุภูมิในฐานะผู้ชนะ รถต้นแบบประหยัดพลังงานมากที่สุดในเอเชียกับผลงาน สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร กับเชื้อเพลิงเพียง หนึ่ง ลิตรครับ การรักษาชัยชนะยิ่งยากกว่าเวอร์จินแห่งวิทยาลัยเทคนิคสกลนครกำลังสร้างประวัติศาสตร์ใหม่สำหรับการประลองครั้งต่อไปที่ประเทศญี่ปุ่นในเดือนตุลาคมนี้ ที่นี่คือภาควิชาเทคโนโลยียานยนต์ครับ พวกเขากำลังขมักเขม้นปรับโฉมรถต้นแบบให้พร้อมสำหรับการซ้อมและทดลอง เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี จะทำงานร่วมกับส่วนประกอบอื่นๆ ที่ผ่านการปรับโฉมให้ประหยัดพลังงานมากที่สุด มันไม่ใช่แค่เทคโนโลยียานยนต์หรือโครงสร้างของรถ หากรวมถึงระบบผสมผสานอื่นอาทิการหมุนเวียนอากาศที่ต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการขับขี่ พวกเขาใส่ใจและคิดอย่างละเอียด
คือเราออกแบบให้เหมือนกับรูปหยดน้ำครับ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้ลู่ลมไม่ต้านลม แล้วก็ให้รถประหยัดน้ำมันครับ
อ่า ก็คือแค่ว่าจะไปได้เร็วไม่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 
ไม่มีผลต่อครับ
ไม่เสียดทานกับลมมากนะถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วข้างในล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเนาะโอเค
ครับผม
ดูไปทีละส่วนนะครับ อ่ะโอเคเริ่มเริ่มจากตรงไหนดีครับ
ก็จะมีเป็นชุดล้อครับ
ครับ
คือชุดล้อของเราก็จะ
ก็คือล้อฮะตรงนั้นอ่าครับ
ครับ จะมี สามล้อก็คือพยายาม
ครับ
ที่จะไม่ให้ล้อมีแรงเสียดทานเยอะครับ ก็คือยางก็จะเป็นยางเฉพาะของ
อืม
อีโคแล้วครับ
อ๋อแล้วก็ใบแรกเลยนะครับใบแรก
ใบแรกเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมองหากันนะ
<laughs> มันเยอะมากนะ
มันเยอะมากครับ
ครับ
เออ น่าจะเป็น
ปีสี่สาม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า อันนี้คือถ้วยใบแรกใช่ไหมครับ
อันนี้คือถ้วยใบแรกนะครับที่เรา ได้รับมานะครับครั้งแรกเลยก็คือ
อืม อืม
เอ่อแข่งอยู่ที่
ขอนแก่น
ภูมิภาคอยู่ที่มหาลัยขอนแก่นนะครับ
อาจารย์พอทำสถิติจำสถิติได้ไหม อันนี้
จำไม่ได้ครับตัวนี้ <laughs> จำไม่ได้จริงว่า
อืมอืม แต่ว่ามันก็มีการพัฒนาสถิติเรื่อยมา
อ่าฮะใช่ครับ สุดยอดใบหนึ่งที่เรา
ครับ
ได้จากญี่ปุ่นนั่นก็คือใบนี้ฮะ
ครับ อันนี้คืออันนี้คือจากนานาชาติ
จากนานาชาตินะครับตัวนี้จะเป็นจากญี่ปุ่น
ครับผม จากญี่ปุ่นที่เราเราเข้าใจโอ้โหเขาจะต้องเป็นแบบ
โอ้สุดยอด
สุดยอด
ครับผม
ครับอันนี้รางวัลอะไรฮะอาจารย์
อ่าเป็น Good Design Award เป็นรางวัลการออกแบบยอดเยี่ยมนะครับใบนี้นะครับที่ที่เราได้มามัน
อ๋อการออกแบบ ครับ อืมอืม ตอนนั้นปีอะไรปีอะไรฮะอาจารย์
สามสิบห้าปี เมื่อสองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วก่อนหน้านั้นสามสิบห้าปีเราไม่เคยได้รับรางวัลอะไรเลยนะ
อ่า ไม่ใช่เฉพาะเรา
จากต่างประเทศครับ
ทีมต่างๆที่ไปแข่งที่ญี่ปุ่นไม่เคยมีทีมสาแชมป์แล้วก็ สร้างความต่อเนื่องอยู่ตลอดเนี่ยก็คงจะหนึ่ง นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่ เรามีแมตช์การแข่งขันทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยนะครับเราได้เข้าร่วมอยู่ตลอดสองนั่นก็คือ สมาชิกในทีมจะเกิดการเขาเรียกว่า ผมจะสร้างวิธีการสืบสายพันธุ์รุ่นต่อรุ่น สมมติเด็กปีหนึ่งปวชหนึ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเราก็เริ่มมองหาตัวเขาละ นะครับเข้ามาเป็นทีม มันเหมือนกับทีมสำรองเหมือนอย่างสโมสรฟุตบอล ให้เรียนรู้ไปเรื่อยๆรถที่เห็นเนี่ยเขาเป็นคนสร้างเองหล่อมากับมือทำมากับมือทุกอย่าง เพราะว่าช่างเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเรื่อง คุณจะต้องลงมือปฏิบัติลงมือทำจริง นะครับถ้ายืนดูแล้วไม่มีทางเป็นไม่มีทางที่จะเรียนรู้เพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ทั้ง mechanic ทั้งไฟฟ้าเขาจะเป็น นะครับอย่างน้องวิชัยเนี่ยนะครับก็คือเขาไม่ได้ขับอย่างเดียว เขาทำเครื่องด้วย นะครับเขาจะรู้อาการรถว่าเป็นอะไรยังไงสามารถที่จะ service ก็คือเป็นทั้งช่างด้วยเป็นทั้งคนขับด้วย
ไปญี่ปุ่น อุปสรรคอันดับแรกก็คืออากาศครับ สภาพภูมิอากาศ
อืม อืม
ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ครับ
ผมมาฝึกให้เขามีความอดทนมีความมุ่งมั่น นะครับทุกอย่าง แรงกดดันเยอะแยะรอบตัว นะครับบางทีเด็กร้องไห้ก็มี นะครับบางทีก็เรากดดันกันเองก็มี นะครับทุกอย่างถ้าเกิดผ่านตัวนี้ไปได้เนี่ย เด็กพวกนี้เขาเขาจะมี ผมเรียกว่าจะเป็น อ่า เป็นเป็นช่างที่ที่มีฝีมือนะครับที่จะพัฒนาประเทศไทย
นอกเหนือจากถ้วยรางวัลสิ่งสำคัญก็คือสมองและนวัตกรรมของพวกเขาครับ รถต้นแบบก็ไม่ต่างจากความสามารถทางนวัตกรรมอื่นของเด็กไทย ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่ามันควรได้รับการต่อยอด ไม่ใช่จบแค่แชมป์หรือสถิติการแข่งขันเท่านั้น
เอาแค่ของคนในประเทศเนี่ยเราคงได้ยินข่าวเรื่องเกี่ยวกับน้องๆไปแข่งหุ่นยนต์กันแล้วได้แชมป์อะไรต่างๆระดับโลกนะครับซึ่งจนกระทั่งทำให้ระดับโลกเนี่ยหันมามองว่าเฮ้ยคนประเทศไทยเฮ้ยอยู่ตรงไหนแล้วทำไมถึงทำเรื่องเกี่ยวกับการแข่งแข่งขันหุ่นยนต์ตั้งแต่ระดับที่เน้นการออกแบบทางด้านทางกล หรือแม้กระทั่งทำให้หุ่นยนต์เนี่ยมันฉลาดมีเขาเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยได้ได้ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราสู้เขาได้อยู่แล้วแต่เพียงว่าโอกาสโอกาสที่ว่านั่นคือโอกาสในการที่จะพัฒนาแล้วเอาไปใช้งานจริงอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่จะต้องมอง
เราก็เห็นอยู่แล้วว่านักนักเรียนไทยนักศึกษาไทยได้รางวัลระดับโลกเกือบทุกปีนะครับแล้วทีนี้ก็เป็นแชมป์โลกมาหลายสมัยมาก บุคคลเหล่านี้ไปไหนนะครับเราจะสามารถดึงบุคคลเหล่านี้นำไปใช้ประโยชน์ให้กับอุตสาหกรรมไทยได้แล้วหรือยังผมบอกว่าเราเนี่ยคนไทยไม่แพ้ชาติไหนในโลกนี้แต่ว่าเราจะให้โอกาสเขาส่งเสริมเขาต่อยอดเขาเอางานเข้าไปใช้ได้จริงเนี่ย น่าน่าจะเป็นจุดที่เราจะต้องหันกลับมาแล้วก็ให้การส่งเสริม
ไลน์กับผมนิติธร สุรบัณฑิตที่สกลนครครับ